สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie live thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ ข่าวแรกของวันนี้ค่ะสหพันธ์ฟุตบอลนะคะของอิตาลีเขาได้ยืนยันว่านิโคโลฟาจอรี่ค่ะกองกลางของยูเวนตุสจะถูกลงโทษแบนห้ามลงเล่นเป็นเวลา เจ็ด เดือน จากการเล่นพนันฟุตบอลบนเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ยอมรับนะคะว่าเขาเล่นพนันฟุตบอลจริง แต่ว่าไม่เคยแทงบอลในเกมที่สโมสรของเขาลงสนามนะคะ รวมถึงขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อรักษาปัญหาติดพนันค่ะ ซึ่งแถลงการจากสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะคะ ก็ได้เปิดเผยแล้วว่าฟอร์จอรี่เนี่ยต้องติดโทษแบนทั้งหมด หนึ่ง ปี แต่ว่ามีการลดหย่อนลงมาเหลือ เจ็ด เดือนนะคะ พร้อมด้วยเงื่อนไขนั่นก็คือฟอร์จอรี่นะคะจะต้องเข้ารับการรักษาปัญหาติดพนันเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนค่ะ รวมถึงการไปเล่าประสบการณ์ของเขาเพื่อช่วยเหลือคนที่พบปัญหาเดียวกันนะคะ หรือว่าป้องกันคนที่ตกหลุมพรางเดียวกันกับเขาเป็นจำนวน สิบ ครั้งนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะฟาจอรี่เขายังจะต้องโดนปรับเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโร จากความผิดในครั้งนี้ด้วยค่ะ เอเย่นของซันโดโตนาลีนะคะกองกลางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ เขาได้ยอมรับว่านักเตะเนี่ยกำลังต่อสู้กับปัญหาการติดพนันหลังจากที่เขานะคะเป็นหนึ่งในนักเตะของอิตาลีที่เกี่ยวข้องกับการพนันบนแพลตฟอร์มที่ผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่านาโตลีเนี่ยเขาได้เปิดเผยปัญหาดังกล่าวให้กับคนใกล้ตัวทราบนะคะแล้วเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานสืบสวนในครั้งนี้ด้วยค่ะถ้าหากมีการพบว่าโรตารี่นะคะไม่ได้แทงบอลในเกมที่สโมสรของเขาลงสนามก็ยังมีโอกาสนะที่จะเจรจาเพื่อขอลดหย่อนบทลงโทษนั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะรายงานจากอิตาลีก็ได้ระบุว่าโตนารีนะคะได้เดินทางไปที่สำนักงานอัยการในตูรินเพื่อให้ความร่วมมือกับการสอบสวนแล้วค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แฮร์รี่เคนนะคะได้หาเวลาไปล่ำลาอดีตเพื่อนร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยตัวเองที่สนามซ้อมของสโมสรเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่ง Daily Mail ค่ะได้รายงานว่าแฮร์รี่เคนได้กลับไปเจอหน้าอดีตเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟที่แอนฟิลด์สนามซ้อมของสเปอร์ค่ะก่อนที่จะทำศึกยูโรรอบคัดเลือกกับอิตาลีเมื่อคืนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งสเปอร์ค่ะอนุญาตให้เคนเข้าถึงทุกส่วนของสนามซ้อมนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้ล่ำลาอดีตเพื่อนร่วมทีมค่ะแล้วก็สตาฟที่รู้จักกันมาหลายปีนะคะซึ่งการย้ายตัวของเขาค่ะในช่วงนั้นนะคะก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะทำให้เคนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะบอกลานักเตะแล้วก็สตาฟของสเปอร์ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ ดาบิดรายานะคะได้เปิดเผยว่าความสัมพันธ์ของเขาแล้วก็อลอนลัมเดลค่ะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ยังผลักดันกันอยู่ค่ะหลังจากที่ทั้งสองคนต้องแย่งตำแหน่งเฝ้าเสาให้กับทางอาร์เซนอลนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูก็ทำให้มิเกล อาร์เตต้าค่ะเขาเกิดคำถามแล้วก็เกิดการถกเถียงตามมาค่ะแต่ว่ารายานะคะเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแรมเดลนะคะแล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยต่างช่วยเหลือกันดีนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ จอห์นนี่ อีแวนค่ะ เขาได้ออกมายอมรับนะคะว่าเขาเนี่ยเคยคิดนะคะที่จะแขวนสตั๊ดในช่วงที่เขาโดนปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าระหว่างที่เล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นแล้วหลังจากที่กลับมาลงสนามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งสัญญาของเขากับเลสเตอร์ค่ะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วเขาก็ได้กลับสู่แฮร์ริงตันสนามซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อซ้อมรักษาความฟิตระหว่างพิจารณาก้าวถัดไปในเส้นทางอาชีพฟุตบอลของเขานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้นะต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ